อย่าหยิบนะหมูแผ่น
นะคะที่กระถางนะคะหยิบสินค้าได้เลยนะคะโปรโมชั่นแถมจะอยู่ด้านนู้นนะคะ วันนี้ก็จะเป็น
กินขนาดนี้ต้องจ่ายตังค์
มีม
เซลล์นะคะ
แล้วนะนู่นหันให้ให้ลุงฟัดดูดิ อุ้ยพอแล้ว อย่ามารู้จักกับของกินนะ
เด็กอะไรขี้มา เดินไหม เดินไปหาหมาโน้น ไปหาไปหาหมาก่อน ชมีม หมาก่อนโน้นไป ไป ไม่หยิบได้ไหมล่ะ ได้ไหม นี่นี่
อันนี้ใหญ่
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้ใหญ่
นี่ไง
อันนี้ใหญ่
อ๋อจานของเด็กอันหนึ่งนะคะแล้วก็จานแบ่งสามชุด
ใครมาใครมา
อ่ะของลูกมาแล้ว
ว้าวปะ
นั่นนี่
ว้าวปะ ว้าวปะ ว้าว
เย้
เย้
นี่นะโกยา
นี่ของหนูอยู่นี่อันใหญ่
อันนี้ของใคร
ว้าวนั่นไง
อันนี้ของใคร
ว้าว
มาเร็วเร็ว
ชิมชิมชิม
ไป
เปลี่ยน
ฉันก็เปี้ยนด้วยเนี่ย
เปลี่ยน
อ่ะยิ้มหวานให้ลุงฟ้าหน่อยยิ้มหวานทีนึง
เปลี่ยน
เปิดประตูให้ได้ดิ
มันเด็กสองขวบเลย
อืม
อืม เขา กันนะเฮ้ย
นี่นะ
นั่งดีๆ
น้ำไม่เอา
เอาให้มาให้
อันนี้
นี่ไงมาให้
กูเอ้ย ตาย กูชอบเลย ยามีนะ
ชามีม
กินเล่นสบายเลยนะ อะไรอะ ดินก้อนหิน
ไหนโชว์หน่อยอะไร
ต้องได้แวะ เร็ว
เมื่อไรถึงบ้าน เอาแวะอีก